สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำ ตำมะละกอกุ้งสดนะคะ จะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกกันก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นพริกแดงนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะเขือเทศกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ มะนาวนะคะ ลงไปประมาณ1ลูกนะคะ เราก็จะบีบลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ลงไปปลายทัพพีนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไป1ช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ลงไป1ทัพพีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ลงไป1ทัพพีครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำนะคะ ให้มันเข้าเครื่องกันนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นมะละกอที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปนะคะ แล้วเราก็ตำนะคะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งนะคะ กุ้งสดนะคะที่เราล้างทำความสะอาดแกะเปลือกผ่าเส้นดำออกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวแน่นๆใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวพอดีคำเลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำค่ะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักชีฝรั่งนะคะลงไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ ถ้าอร่อยแล้วนะคะ เราก็ไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะตำมะละกอกุ้งสดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ